วันนี้พรานแอ๊ดพามาหาปลาลูกเหยื่อครับเนี่ย โอ้ มีปลาช่อนด้วยครับนู่น โอ้ <laughs> โอ้ นั่น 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 พี่น้อง โอ้ ปลาลูกเหยื่อครับ มาหาปลาหมอครับ ไปใส่เบ็ดพี่น้อง นี่ก็ลอย มีคนมาเก็บแล้วครับ แต่ว่าพอมีตัวอยู่นี่ มีปลาหมอ มีปลาช่อนครับ นี่พี่น้อง ปลาช่อนหลายตัวอยู่ ว่าป่นอยู่ดอกเด้นี่นะ ดีกว่าปล่อยแห้งทิ้งครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บไปเลยครับ ตั้งปลาหมอปลาช่อนเลย <laughs> แต่ตัวบ่ใหญ่ครับ ปลาช่อนก็ได้ ปลาช่อนก็ปลาช่อนน้อย ปลาหมอก็ปลาหมอน้อย พอมาหาลูกเหยื่อครับ อย่า <laughs> นี่ มีปลาหลดด้วยครับ ตายแห้ง ปลาหมอยังไม่ตายดีเลย <laughs> สวยสวย เดี๋ยวเก็บครับ ได้ปลาหลดด้วย ปลามันลงไม่ทันน้ำครับ เขาปล่อยน้ำออกก่อนครับ ปลาพวกนี้ก็เลยตกพัก ก็เลยยึดตายไปครับนี่ แห้งตายทิ้งไป เน่าแล้วก็มีครับ กำลังจะตายก็มี แมงวัน เจาะ ขี้ใส่ รอวันเน่าเลยครับนี่ วันเต็ม มีรูไหม โอ้ยในรูก็มีปู โอ้ ครับเนาะใส่ทั้งโอ้พี่น้องครับ <laughs> ปลาตกผักจาก ทั้งปลาหมอทั้งปลาช่อนครับ ถ้าจะปล่อยทิ้งไว้ก็สงสารครับผมมันจะตายทิ้งเปล่าๆ ผมก็เลยเอาไปกินซะ นี่ครับ ลูกปลาหมอครับลูกเหยื่อครับผมไปทำลูกเหยื่อครับ ตอนนี้ไม่ตายเราก็ไปทำลูกเหยื่อใส่เบ็ดต่อครับ ตอนนี้ที่ตายเราก็ไปกิน ไปพี่น้องกลับบ้านครับช่องครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม